ถ่ายไว้เก็บดูเนาะเดี๋ยวถ้ามันร่วงเหี่ยก็บ่มีแล้วนะเจ้าหน้าดอกไม้นะ ป้าดาวจะถ่ายไว้หลายๆสุดเจ้าเอาไว้เอาไว้ลงกระลัดกับข้าวเนาะ ถ้าบ่ถ่ายไว้ก็เดี๋ยวฝนตกมันร่วงหมดเจ้า มันก็เหมือนกับดอกซากุระ แต่กลางวันลงมาถ่ายถ้าวันไหนมันแดดแรงๆก็ถ่ายบ่ได้เจ้ามันสะท้อนแสงเนาะ ป้าดาวก็ต้องรอมัน เย็นๆหน่อย ห้าโมงกว่าเกือบหกโมงอ่ะเจ้า เจ้ามันจะอยู่ด้วยกันนี่เนาะหลายๆต้นนี่ค่ะที่เรา เจ้า มันจะอยู่ด้วยกันนี่นะเป็นพุ่มเนาะ สวยงามเจ้า จะเลี้ยงกันอยู่นี่เนาะ หลุมตึกเป็นป้าดาวเนี่ยอันนี้เป็นห้องว่าโคเองเนาะ มันหนังพักผ่อนอีกอะ สวยสวยสวย ต้นนี้ก็สวยค่ะ อืมต่อข้างล่าง เต็มเลย เสานี่เป็นเสาไฟค่ะกลางคืนเขาจะเปิดไฟเนาะ โน่นค่ะเรียงไปโน่นค่ะ เลยพุ่มนั้นก็มีค่ะ มันจะเป็นพุ่มเป็นพุ่มเนาะ ชมพูขาวก็มี ขาวชมพูเนาะ งามเจ้า จะถ่ายแบบไหนก็งาม ถ่ายเก็บไว้ค่ะ เอาไว้ลงเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยไม่เห็นแล้ว อีกหน่อยมันก็จะร่วง จะร่วงจะเน่าไปหมดเนาะ ต้นนี่ดอกเยอะเจ้า ดอกเยอะ ดอกเยอะ มันจะบานพร้อมกับดอกซากุระเนาะ ดอกพวกนี้เนาะ คุณปลูกข้างตึกเนี่ยเจ้า ข้างร้านอาหารเนี่ยเนาะ ดอกนี่เวลาถึงเดือนนี่มามันก็จะบานอีกอะ บานพร้อมๆกับอันดอกซากุระ ต้นนี่ก็สวยเจ้า เปิ่นจะปลูกห่างกันประมาณเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเนาะ เม็ดครึ่งสองเม็ดนี่แหละ อืมงามเจ้า ต้องถ่ายออมแล้วเนาะ กลางคืนมันก็จะเปิดไฟเจ้าอันนี้สายอันนี้เสาไฟน่ะเนี่ย สวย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  เอ๊ะ งาม ชมพูขาวก็มีเจ้าเนี่ย ชมพูขาว สมแต่ดอกนี่ม่อนๆเลยนะวันนี้เนาะ ถึงจะเป็นสีเดียวกันแต่มันหลายต้นนะเจ้า เนี่ยนะ คนทำเป็นพุ่มงามขนาดเลย มันจะดอกหน้านี่แหละเจ้ากำเดียวถ้าฝนตกฝนอย่างมันดอกไป มันก็จะร่วง นี่ละเจ้างาม สีเนื้อก็งาม